ให้เนื่องจากอะไรคะ
วันวาเลนไทน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หอมแก้มนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ลูกค้า พ่อให้อะไรไปแล้ว เราต้องคืนเข้าไปนะลูก สุขสันต์วันวาเลนไทน์ไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน
มีเรื่องราวมากมาย
อ่ะ
ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
อ่ะ ไม่หอมแก้มแม่หรอก นะ
ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้